เรียนภาษาอังกฤษวันนี้นะครับ เรามาพูดถึงการแสดงอารมณ์และความรู้สึกกันครับ คำถามแรกนะครับ วันนี้คุณรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับก็จะพูดว่า How are you feeling today? How are you feeling today? วันนี้คุณรู้สึกอย่างไรบ้างครับ บอกฉันมาสิว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับก็จะพูดว่า Tell me what happened. Tell me what happened นะครับ บอกฉันมาสิว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าวันนี้เรารู้สึกไม่ค่อยดีหรือรู้สึกแย่นะครับ เราก็จะตอบว่า I am feeling blue today. I am feeling blue today ครับ วันนี้ฉันรู้สึกเศร้าครับ แย่จัง สู้ๆครับ ถ้ารู้สึกไม่ค่อยดีอาจจะตอบแบบนี้ก็ได้นะครับ I am feeling down. I am feeling down นะครับ ฉันรู้สึกเศร้าครับหดหู่ครับ สู้ๆครับ ถ้าเราจะตอบว่าฉันอึ้งนะครับ พูดอะไรไม่ออกเลยนะครับ ก็จะตอบว่า I am speechless นะครับ I am speechless นะครับ ฉันอึ้งพูดไม่ออกเลยครับ ส่วนถ้าใครอกหักนะครับ ก็จะใช้คำตอบนี้นะครับ I am heartbroken. I am heartbroken นะครับ ฉันอกหักครับใจสลายเลย ส่วนถ้าใครสบายดีนะครับ ก็ใช้คำตอบนี้แหละครับ I am very well. I am very well นะครับ ฉันสบายดีมากๆครับ ภาษาอังกฤษฝึกทุกวันนะครับ อย่างน้อยวันละ 5-10 นาทีนะครับ ถ้าชอบคลิปภาษาอังกฤษดีๆแบบนี้นะครับ กดใจเม้นแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ